Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ลัคนาเมถุนทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งเนาะ แน่นอนว่าคลิปนี้จะมาเปิดไพ่อ่านความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สุขภาพประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดที่ฟังอ่าพลาดที่จะฟังนะคะ การงานกับการเงินของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคลิปลงช่องไปแล้ว ใครยังไม่ได้ฟังไปย้อนฟังกันได้นะคะ รวมถึงภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ภาพรวมเรื่องราวพี่หมอแยกประเด็นเป็นเรื่องดีกับเรื่องร้ายนะคะ ในช่วงไตรมาสแรก ใครยังไม่ได้ฟังนะ ชาวราศี ชาวราศีเมถุน และลัคนาเมถุนไปย้อนฟังกันได้นะคะ เอาล่ะเหมือนเดิม คลิปคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะแยกอ่านเหมือนเดิมคนโสดคนมีคู่ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนมีคู่นะคะ สามารถกด time stamp ใต้คลิปไปฟัง part ของตัวเองได้เลยเนาะ ส่วนคนโสดนะคะ พอฟังจบแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ สามารถกด time stamp ไปฟังสุขภาพได้เลยเช่นกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาค่ะ เรามาเริ่มเปิดไพ่คนโสด ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวความรักของพวกคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนเหมือนเดิมนะคะ ขอดูหน่อยว่าชาวเมถุนและลัคนาเมถุนเนาะ ที่กำลังนั่งฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ความรักในเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไง อันนี้คนโสด อือหือ สี่ดาบ สองดาบ หกดาบ อ่า มันนึกถึงคำคำหนึ่งขึ้นมาก่อนเลย โอ้โห เจอเดทเข้าไปอีกเนาะ สามเหรียญ หนึ่งถ้วย เก้าถ้วย สามไม้ The Lover นะคะ อืม พี่หมอ พี่หมอว่านะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่ยังโสดนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มัน มันมีคำหนึ่งอย่างที่พี่หมอพูดเมื่อกี้เลยค่ะว่ามันเข้ามาก่อนเลยนั่นก็คือคำว่ามันเป็นช่วงพักอะ เหมือนมันเป็นช่วงเบรกจากการมีความสัมพันธ์ เอ่อ เอาง่ายๆเลยนะ เป็นช่วงที่ไม่อยากมีใคร แม้ว่าในหน้าไพ่เนี่ยมันจะขึ้น The Lover นะคะ หรือว่าไพ่สามไม้สามเหรียญหนึ่งถ้วยอะไรอย่างเงี้ยมาก็ตามแต่อันเนี้ยพี่หมอว่าเดี๋ยวมันจะเป็น detail part อื่นอะมากกว่าเนาะ แต่ถ้าพูดถึงตัวตนหรือว่า ความต้องการนะคะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเลยอะกลับกลายเป็นว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ ไม่อยากไม่อยากให้ความสำคัญเลยแหละกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็หลายๆคนที่พี่หมอมองเห็นเนี่ยมองว่าเพิ่งผ่าน ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic มา ประมาณหนึ่งเลยนะคะ ขออนุญาตแยกเป็นสองประเด็น เป็นคนโสดที่ ไม่ได้เพิ่งผ่านความสัมพันธ์มา ไม่ได้เพิ่งเลิกลามา ไม่ได้ เพิ่งจบ กับใครสักคนที่ค่อนข้าง toxic มา ประเภทนี้เนี่ย ก็จะเข้าข่ายโหมดแรกที่บอกก็คือเป็นคนที่ตั้งใจว่าจะพักก่อน พักจากเรื่องความรักก่อน แล้วก็อยู่ในช่วงที่ยังไม่พร้อมและยังไม่อยากด้วยในการที่จะสานสัมพันธ์อะไรกับใคร อันนี้คือ mindset ของคุณก่อนค่ะ ส่วนคนที่เพิ่งเลิกลามาเนี่ยก็จะมี มีความคิดคล้ายๆกันเนาะ ทีนี้คนที่โสดมานานแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่อยากมีใครเนี่ย พี่หมอมองว่าในช่วงนี้กลับกลายเป็นว่าเป็นช่วงที่จะมีคนนะ พยายามที่จะ แนะนำนะคะ หรือว่าเป็นพ่อสื่อแม่สื่ออะไรประมาณเนี้ยให้กับคุณนะ พยายามจะแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักนะคะ หรือว่ามีโอกาสก็ได้เป็นตัวเราเองเนี่ยเข้าไป ไปสังคมไปเจอเพื่อนฝูงไป เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันเหมือนกับมีโอกาสแล้วกันเนาะ ได้เจอกับใครบางคนผ่านสังคม ผ่านเพื่อนฝูง ผ่าน connection บางอย่างมานะคะ แต่ถามว่า ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย พร้อมหรือว่าจะพัฒนากับคนคนนี้ไหมเนี่ย บอกเลยว่าไม่นะ คือพี่หมอยังไม่เห็นโอกาสในการที่จะพัฒนากับคนคนนี้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ทำได้อย่างมากเลยอะ มากสุดเลยจริงๆนะ แลกคอนแทคกัน หรือว่ารับรู้ รับรู้มาว่าคนนี้ชอบเรา คนนี้สนใจเรา อ่ะ เพื่อนมาบอกนะ เพื่อนมาบอกหรือว่า นั่งอยู่เฉยๆในที่ทำงานทำงานของเราไปอยู่ๆมีรุ่นพี่ที่ทำงานมาบอกว่าเอ้ย รู้ไหมแผนกนั้นน่ะเขามีคนแบบสนใจเธอนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เออแต่พี่หมอว่าไม่เป็นรุ่นพี่นะพี่หมอกลับมองว่า คนที่จะเป็นตัวกลางนะ มีโอกาสว่า อืมอ่ะอันนี้ไม่ตายตัวค่ะ จริงๆตอนแรกอะไพ่มันให้ความรู้สึกแบบเป็นเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ตายตัวนะเพราะว่าอันนี้พยายามนึกว่านี่คือดวงรวมไงติดนิสัยอ่านแบบดวงส่วนตัวเนาะดวงรวมมันก็มาได้หลากหลายค่ะบางคนก็เจอผ่านแบบรุ่นน้องบางคนก็เจอผ่านรุ่นพี่นะมีโอกาสละกันเอาเป็นว่ามีโอกาสจะมีบุคคลที่สามที่พยายามจะแบบเป็น เป็นพ่อสื่อเป็นแม่สื่อนะคะแนะนำใครบางคนให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนแต่ว่าเป็นตัวเราเนี่ยแหละที่ยังไม่พร้อมนะคะแล้วก็พี่หมออ่ะกลับมองเห็นว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเองอ่ะจะรู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำไปนะคะกับการที่มีใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเราเราแยกประเด็นก่อนถามว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าสนใจไหมคือถ้าเป็นคนที่เข้ามาหาเราอ่ะ หมายถึงคนที่มาชอบเราอ่ะเราจะไม่ได้รู้สึกรำคาญหรือว่าอะไรใครคนนั้นนะคะแต่สิ่งที่หมอเห็นคือคุณรู้สึกอึดอัดกับคนกลางนะคนที่พยายามจะจับคู่ให้หรือว่าคนที่พยายามจะแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักมากกว่านะคะ แล้วก็ในกรณีของคนที่เพิ่งเลิกลาเนี่ย อันเนี้ยก็มองเห็นว่ามีโอกาสที่จะมีบุคคลที่สามพยายามจะเข้ามาเป็นกาวเหมือนกันนะคะพยายามจะเข้ามาแบบ เหมือนกับว่าอ่า มันไม่ถึงกับง้อหรืออะไรให้เขาแทนเขาขนาดนั้นนะคะแต่มองว่าพยายามจะเข้ามามีบทเออเข้ามามีบทบาทอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยให้อภัยเขาเถอะเออลองแบบกลับไปคุยกันใหม่ไหมอันนู้นอันนี้นั้นซึ่งคุณจะรู้สึกอึดอัดเช่นกันค่ะเพราะว่าคุณแน่นอนเนาะเวลาเราคบอะเราจะรู้กันมันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะแต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้เขาอาจจะไปรู้หรืออาจจะไปได้ยินอะไรมาแบบที่ไม่ครบแล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมาเขาไม่น่าเลิกกันเลยก็คืออยากช่วยนั่นแหละจริงๆคนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามที่พยายามจะมาเป็นสื่อกลางให้คุณเนี่ยไม่ว่าคุณอยู่ใน part ไหนก็ตามนะพี่หมอว่าเขามีความ เอ่อ หวังดีอ่ะเออเขามีความหวังดีเขาไม่ได้แบบไม่ไม่ได้หวังร้ายเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รู้ทุกอย่างอ่าเขาไม่ได้รู้ทุกอย่าง ของคุณแล้วก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างของคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ เอาเป็นว่ามีโอกาสในการที่จะได้เจอใครหรือว่ามีคนพยายามแนะนำใครบางคนที่คุณรู้จักแต่ว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะกับการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะรู้สึกว่าทำได้อย่างมากก็แลก contact อย่างที่พูดแหละแลก contact กันหรือว่ารับรู้ข้อมูลมาว่าเออมีคนคนนี้พยายามชอบอ่าพยายามจะเข้ามาผ่านคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าถ้าเป็นกรณีแฟนเก่าอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเราก็จะรับรู้แหละว่าเออเนี่ยเขาพยายามแบบเข้าหาผ่านทางคนนี้เพื่อให้คนนี้มาแบบมาบอกเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออเราก็จะรู้สึกรำคาญนะคะรวมถึงอึดอัดอะซะมากกว่าความรู้สึกดีนะ คือ เมถุนไม่ได้เข็ดกับความรักนะในไพ่พี่หมอเพียงแต่ในช่วงเดือนเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกคุณอยากยังยังอยากอยู่กับตัวเองแล้วก็ เพิ่งโสดเนาะหลายๆคนเพิ่งโสดรู้สึกว่ายังชอบการไปไหนมาไหนคนเดียวสนุกกับการเดินทางคนเดียวสนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะที่เห็นเนี่ยมีความสุขกับการอยู่คนเดียว บวกกับคนที่เข้ามาเนี่ยพี่หมอก็มองว่ายังเป็นคนที่คุณ คุณไม่ได้ชอบเขาคือมันไม่ได้ว้าวเบอร์นั้นมันแค่น่าสนใจอ่ะมันแค่น่าสนใจมันเป็นของใหม่อะไรประมาณเนี้ยหรืออย่างคนเก่าเนี่ยมันก็จะมาแบบอ่ะเหมือนเป็นข้อมูลใหม่อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่มันไม่มากพอมันมันมันไม่ได้มากพอให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนหันกลับไปสนใจ อ่าความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็คือ part คนโสดนะเดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่กันนะคะคนโสดฟังจบแล้วกด time stamp ไปฟังสุขภาพได้เลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ความรักและความสัมพันธ์นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เป็นยังไงบ้างคิงเหรียญ คิงไม้ อ่า The Chariot สิบ เหรียญ หกถ้วย สามเหรียญ หนึ่งถ้วย เก้าดาบ Justice แล้วก็ห้าไม้ เอาจริงเป็นช่วงเดือนที่ถือว่า ก็โอเคนะในเชิงความสัมพันธ์นะคะแต่ก็มีเรื่องที่อยากจะให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีคู่แล้วเนี่ย เอางี้ใครเหมือนเดิมเนาะใครที่ไม่ได้มีปัญหาในความสัมพันธ์เลยนะคะคุณก็เก็บเอาแต่ข้อมูลดีๆไปนะส่วนในประเด็นที่ ฟังแล้วเนี่ยถ้ากังวลให้พักหรือว่าให้ทิ้งมันเอาไว้ในคลิปพูดเหมือนเดิมทุกคลิปนะคะ คือประเด็นที่อยากให้ระวังอ่ะก็คือเรื่องการมีปากเสียงหรือว่าการทะเลาะกันได้ค่ะแต่ว่า มองว่ามันก็เกิดขึ้นได้ ยากนะ อย่างมาก อารมณ์มันเหมือนมันเป็นเรื่องปกติ เรื่องที่ที่ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนจะหยิบยกมาทะเลาะกันในช่วงเดือนกุมภากับคู่ครองของคุณเนี่ย พี่หมอมองว่าเป็นเรื่องแบบทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องแบบเรื่องที่คุณก็ บางครั้งนะ เถียงกันเป็นแบบเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว <laughs> เรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ประเด็นของมันก็คือมันสามารถที่จะขยายขยายได้จากเรื่องเล็กๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเถียงกันทีแรกเราก็เถียงกันขำๆแหละ เถียงแบบอยากเอาชนะกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปๆมาๆมันดูสามารถที่จะกลายเป็นแบบประเด็นที่มันจริงจังขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปสู่ part นั้นหรือว่า มีวันไหนก็ตามที่เราแบบคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ อยากแนะนำให้ ให้หยุด ความใจร้อนหรือว่าเอ่ออารมณ์ที่มันร้อนเนี่ยค่ะ ให้กดมันลงนิดนึงเนาะ อย่าไป อย่าไปยิ่งแบบโหมให้มันแบบเออไปกันใหญ่นะคะ คือมันมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้เท่านั้นเองนะคะในช่วงเดือนนี้ แต่โดยส่วนใหญ่นะ คิดว่าน้อยมากที่จะเป็นแบบนั้นค่ะ จริงๆต้องบอกว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่ความรักก็ราบรื่นดีด้วยซ้ำไปนะคะไอเรื่องของการทะเลาะหรือการมีปากเสียงเป็นลิ้นกับฟัน อ่า เป็นเวอร์ชั่นลิ้นกับฟัน แต่ว่ามันเป็นลิ้นกับฟันที่มันอาจกลายมาเป็นแผลร้อนในได้ในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ คือมันสามารถกระทบกระทั่งกันได้ แต่ปกติเนี่ยเรากระทบกระทั่งกันแล้วเราก็หันมาหัวเราะใส่กันเนาะ แต่เดือนนี้มันกลายเป็นพอมันกระทบกระทั่งกันแล้วมันดูไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ เลยอยากจะให้ลดลดนะคะ ลดลดลงเท่านั้นเอง หรือว่าระมัดระวังหน่อยเท่านั้นเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะเดือนนี้ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดี มีความราบรื่นดีนะ แล้วก็ ยังอยู่ใน part ที่ดูแลเอาอกเอาใจใส่กันค่อนข้างดีแหละค่ะ มีความกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ดีด้วยนะ คู่รักที่อยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ในเดือนกุมภาก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางมาหากันนะคะ แล้วก็ มีหรือบางคู่เนี่ยก็มีโอกาสในการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วมันก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่พี่หมอมองว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนจะให้ความสำคัญนะคะกับคู่ครองคนรักในเดือนนี้ก็คือในเรื่องของการสร้างอนาคต แต่ว่า พี่หมอรู้สึกว่ามันเป็นเดือนแห่งการลงมือทำนะ อย่างเช่นถ้าคุณมองว่าอ่ะคู่ไหนอยู่ไกลกันใช่ไหมคะ มองว่าเราควรต้องมาอยู่ด้วยกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดือนนี้เป็นเกณฑ์ที่จะได้ได้มาอยู่ด้วยกันอ่าหรือว่าทดลองก่อนก็ได้ค่ะ ทดลองมาอยู่ด้วยกัน แต่พี่หมอคิดว่า มองไปที่การมาอยู่ด้วยกันเลยนะ แล้วมันเข้าเขาเลย ถ้าเกิดว่าปกติคุณทะเลาะกันผ่านทางแบบออนไลน์เนาะ คุณคุยกันแบบโทรศัพท์ หรือว่า Facebook แล้วแต่ช่องทางที่คุณใช้ติดต่อกัน ทะเลาะกันแล้วคุณก็แบบ หัวเราะใส่กัน อย่างที่พี่หมอพูดน่ะ แต่พอเดือนนี้พอมันได้มาอยู่ด้วยกัน ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆ มันก็จะมีนะคะ มีหลายคู่เลยที่เป็นนะ มันเริ่มไม่ยอมกันนะ แปลกไหม เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าระวังละกันนะคะ ยังย้ำเรื่องนี้อยู่ ส่วนข้อดีคือมันมีเกณฑ์ได้มา ได้ทำอะไรบางอย่างนะ ร่วมกันในช่วงเดือนนี้ โดยสิ่งสิ่งนั้นน่ะ จะต้องเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับความสัมพันธ์และอนาคตของคุณในระยะยาว บางคู่อยู่ไกลกัน อ่ะ ไกลกัน มีเกณฑ์ได้มาอยู่ด้วยกัน บางคู่มีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสในการร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจกิจการร่วมกันในเดือนนี้ บางคู่นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยวางแผนรวมถึงไม่ใช่แค่วางแผนแต่แบบ เริ่มต้นขั้นตอนเลยในเรื่องของการแต่งงาน เช่นไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะทั้งสองฝ่ายหรือว่า มีการแบบเริ่มติดต่อเขาเรียกว่าอะไร organize ในการจัดงานอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเริ่มเริ่มผัดนั้น คือมองว่ามันมีการเริ่มลงมือทำและไอ้ทุกการเริ่มของคุณนะ คุณจำเลย มันมีเกณฑ์ของการขัดกันน่ะ การแบบนั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของการทะเลาะ และแต่ละเรื่องอ่ะ มันสำคัญไง เออ พอมันเป็นเรื่องที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พ่วง พ่วงความสัมพันธ์ระยะยาวของคนสองคนเข้าไปอะค่ะ ต่างคนต่างมันให้ความสำคัญแหละ คนนี้ก็มองว่าต้องเป็นแบบนี้ เขาก็มองว่าต้องเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็เลยมีโอกาสสูงขึ้นมานั่นเองเนาะ ที่จะเกิดการถกเถียงจนเป็นการแบบอยากเอาชนะกันในช่วงเดือนนี้นะคะ พยายาม <laughs> พี่หมอย้ำเรื่องนี้แล้วเนาะ ก็เอาเป็นว่าพยายามระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ความไม่เข้าอก ความไม่เข้าใจเนี่ย จะบอกว่ามันคุยกันได้ เมถุนกับคู่ครองอ่ะ คุณคุยกันดีๆอ่ะ คุณคุยกันได้ แต่ด้วยความที่ต่างคนต่างอยากจะให้ไอ้สิ่งสิ่งนั้นนะมันออกมาดีค่ะ มันก็เลยมีเกณฑ์แหละที่มันจะบานปลายเท่านั้นเองนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพกันบ้างนะ คิงดาบ เด็กถ้วย Justice The Lover โอเค แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เนาะ ยังคงมองเห็นนะคะ ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้ามเนื้อ เอ็น กระดูก ฟันนะ หลักๆอ่ะจะเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาในลักษณะของอาการปวดเมื่อยนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบนะคะ อาการแบบ ซึ่งพี่หมอรู้สึกว่ามันเกิดจากหนึ่งเลยคือความเครียดหรือการใช้ร่างกายในกิจวัตรประจำวันแบบเดิมๆซ้ำๆท่าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปัญหาในลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็ไพ่พูดถึงคนที่อ่ะมีชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนท่านไหนฟังอยู่ที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดทั้งเล็กทั้งใหญ่มาบ้างไหมคะ ถ้าถ้าเพิ่งผ่านพ้นมาช่วงเดือนนี้มันเป็นเหมือนช่วงเดือนที่อยู่ในในระยะของการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปล่อยใช้คำว่าปล่อยเลยแหละให้ร่างกายมันค่อยๆฟื้นตัวนะคะก็ มันต้องมันเหมือนกับว่ายังยังไม่สามารถละกันเนาะที่จะใช้อวัยวะต่างๆที่คุณไปทำการผ่าตัดมานั่นน่ะได้เต็มร้อยหลักๆอ่ะพี่หมอว่าถ้ามีเกณฑ์ผ่าตัดที่เพิ่งผ่านพ้นมาก็จะมาในลักษณะนี้แหละค่ะมาในลักษณะของ อ่ากล้ามเนื้อเอ็น ข้อต่ออะไรอ๋อแล้วก็มีหัวใจด้วยมีไหม เออนะก็มีอยู่นะถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ผ่านพ้นการผ่าตัดมานะคะโรคหัวใจเนี่ยให้ระวังแบบพวก มันเป็นเหมือนพวกกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอะไรประมาณนี้เคยได้ยินไหมหรือพี่หมอจำชื่อโรคผิดมันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจเออเอาเป็นว่าหลายคนก็จะมีแบบที่มันจะเจ็บๆที่บริเวณหน้าอกตรงตรงหัวใจเรานั่นแหละค่ะก็สามารถเกิดอาการอะไรประมาณแบบนี้ขึ้นได้แต่ถามว่ามันรุนแรงหรือว่ามันร้ายแรงหรือเปล่าเอาจริงกลับกลายเป็นว่าช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงเดือนที่เรา ร่างกายเรามันกำลังพยายามที่จะฟื้นฟูหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรซ่อมแซมเนาะให้ให้สิ่งต่างๆที่มัน ที่มันมีปัญหาเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนควรระวังก็คือกิจวัตรประจำวันในการใช้ชีวิตไม่ให้มันไปกระทบกระทบกระเทือนหรือว่าไม่ให้มันไป สร้างปัญหาให้กับส่วนต่างๆที่คุณกำลังเจอปัญหาอยู่เพิ่มขึ้นไปนะพยายามดูแลหรือว่าพยายามพักผ่อนหรือว่าหยุดใช้ร่างกายที่มันแบบ หนักจนเกินไปค่ะจนทำให้เกิดปัญหาต่างๆประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือ สุขภาพค่ะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบถ้วนแล้วค่ะคลิปนี้นะ สำหรับความรักทั้งคนโสด คนมีคู่และสุขภาพ ก็เหมือนเดิมนะคะ พี่หมอก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่ติดตามกันนะคะ รวมถึงคนที่นั่งฟังมาจนถึงตอนนี้เนาะ แล้วก็อยากจะขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ หากในคลิปเนี่ยมีเนื้อหาหรือว่ามีลักษณะในการ สื่อสารรวมถึงรูปแบบในการนำเสนอที่อาจจะยังไม่ได้ถูกอกถูกใจหรือว่า ฟังแล้วมันยังรู้สึกไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ย ฟังแล้วรู้สึกว่าตรงไหน เอ่ออยากจะ แนะนำหรือว่าให้ปรับปรุงเพื่อให้ช่องมันดีขึ้น ให้คลิปมันดีขึ้น ให้คอนเทนต์น่าสนใจมากขึ้น แนะนำกันได้นะคะ พี่หมอพยายามจะปรับปรุงรวมถึงตัวพี่หมอเองด้วยนะ การพูดการสื่อสารน้ำเสียงหรือว่าอะไรใดๆเนี่ย แนะนำกันได้หมดนะคะ ก็ถือว่ามีส่วนช่วยมากๆค่ะ ที่จะทำให้ช่องอ่ะมันมันโตไปแบบมีคุณภาพ เออ ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ